อาจารย์คะถ้าเกิดว่าเราดูราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมันยังคงผันผวนอยู่ทีนี้มาดูในบ้านเราราคาน้ำมันดีเซลคุณผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาเนี่ยนะคะว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลเนี่ยจะตรึงให้อยู่สามสิบห้าบาทต่อลิตรได้อีกนานแค่ไหนคือตอนนี้ยังตรึงอยู่ถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องคือมันมันขึ้นอยู่กับระดับ ของการชดเชยจากกองทุนน้ำมัน คือถ้าชดเชยในปัจจุบันในประมาณลิตรละสามบาทกว่าๆไม่ถึงสี่บาทเนี่ย
ค่ะ
มันก็คำนวณได้ว่าเดือนหนึ่งมันก็ ห้าหกพันล้าน
ค่ะ
ถ้าราคาในลักษณะแบบนี้แต่ถ้ามันเป็นอย่างเมื่อก่อนช่วงนั้นอ่ะสิบเอ็ดบาทอย่างเงี้ยมันเดือนละ สองหมื่น ล้านเนี่ย
ไม่ไหว
มันไม่ไหวอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าขณะนี้รัฐบาลยังไม่อยากจะปรับการตรึงราคาน้ำมันดีเซลขึ้นไปจากสามสิบห้าบาท
ค่ะ
ยังชดเชยอยู่
ค่ะ
แต่เราก็เห็นอยู่ว่าวันนี้ที่เขามีการประชุมก็ต่อเนื่องอีกสัปดาห์หนึ่ง
ค่ะ
นะเป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วที่ว่าจะตรึงราคาน้ำมันดีเซล สำหรับปั๊มปตท ปั๊มบางจากหลักๆอะนะแต่พวกปั๊มเชลเอสโซ
บางจาก
เอ่อเอ่อปั๊มเชลเอสโซคาวเทคอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
พวกนี้มันสามสิบห้าบาทกว่าทั้งนั้นน่ะ
พี ที พวกนี้ก็สามสิบห้าบาทกว่า
เออพวกนี้เขาเกิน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 ราคาอยู่แล้วแล้วผมก็ทราบว่าผู้ค้าน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
ขาดทุนนะสำหรับการขายน้ำมันดีเซลในราคาที่ว่าเนี่ยเพราะราคาที่เป็นราคาต้นทางเนี่ยที่เป็นราคาราคาขายส่งเนี่ย
อืม
แล้วมันมันมันมาขายปลีกราคาเนี่ยมันขาดทุนแต่ว่าเขาก็คงถัวๆไปนะช่วงนี้คราวนี้ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
สิ่งที่จะต้องดูต่อนะยังเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปดูราคาน้ำมันในต่างประเทศนะ ประเด็นที่จะต้องดูขณะนี้ก็คือว่าฐานะของกองทุนน้ำมัน
ค่ะ
นะ เอาเฉพาะตอนนี้เนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ย ค้างชำระหรือติดหนี้ นะ ถ้าเป็นส่วนของน้ำมันเนี่ยประมาณกี่กี่กี่หมื่นล้านล่ะ
ถ้าอันนี้เป็นค้างชำระถูกไหมคะบัญชี
เอาเฉพาะเอาเอาเฉพาะน้ำมัน
เอาเอาถ้าเกิดว่าฐานะตอนนี้นะอาจารย์ที่บัญชีเนี่ยคือติดลบภาพรวมนะประมาณแสนหนึ่งหมื่นสองพันกว่าล้านบาทแบ่งออกเป็นบัญชีน้ำมันเนี่ย
ทั้ง เออ เออ
เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าล้านถ้าเป็น
อืม
แอล พี จี อันนี้ติดลบประมาณ สามหมื่นแปดพัน กว่าล้านค่ะอาจารย์
คือเราต้องเข้าใจนะว่า ถ้ากองทุนน้ำมัน ติดลบ พูดง่ายๆว่ามีเจ้าหนี้
ค่ะ
ต้องมีเจ้าหนี้
ค่ะ
คราวนี้ผมดูแล้วเนี่ย ที่ติดลบเขาอะ
ค่ะ
รายการที่เป็นน้ำมันเนี่ยประมาณ เก้าหมื่น ล้าน
อืม
นะไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นก๊าซไอ้ที่เป็นก๊าซหุงต้มเนี่ยยังพอทำเนานะเพราะว่า
ค่ะ
คู่ตัวหลักนี่มันคือปตท
ค่ะ
มันคือโรงแยกแก๊สนะที่จะขายอะไรเงี้ยมันยังพอถูไถนะ
ค่ะ
แต่รายการที่เป็นติดค่าน้ำมันเนี่ยส่วนหนึ่งก็ปตทด้วยแล้วมันมีคนอื่นด้วย
คือ <chuckles> ค่ะ
ที่เป็นผู้ค้าน้ำมันคราวนี้มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้ถ้ามันติดติดกันไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย ถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ผู้ค้าน้ำมันเนี่ย อาจจะขาดสภาพคล่องได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จริงเขาก็คำนวณไว้แล้วว่าที่พอจะรับมือได้ก็คงระดับประมาณหนึ่งแสนล้านเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ต้องรีบไปกู้เงินมานะซึ่งมันยังไม่เรียบร้อยเนี่ยเอามาจ่ายเป็นเงินสดเพื่อไม่ให้ขาดช่วง
ค่ะ
แล้วเขาจะเอาคืนในอนาคตยังไงค่อยว่ากัน
เวลาที่เราไปดูตารางเนี่ยของฐานะกองทุนน้ำมันเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากตัวเลขบรรทัดสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็บอกว่าให้ดูตัวเลขที่เป็นไฮไลท์ตรงนี้ก็คือบรรทัดนั้นจะเขียนว่าเจ้าหนี้เงินชดเชยน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทต่างๆที่อาจารย์บอกตัวเลข เก้าหมื่น กว่าล้านนี่แหละ
เนี่ยแหละตัวนี้คือคือเราเราคล้ายๆกับว่าเหมือนก็เป็นการพักหนี้พูดง่ายๆมาวางบินแต่ยังไม่จ่ายเออคราวนี้มันมันมันจะไปวางตลอดไม่ได้เพราะคนที่เขาวางบินเขาก็มีรายจ่ายเขา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันจะดึงกันไปดึงกันมาก็ไม่รู้ละก็รัฐบาลเขาแต่คราวนี้เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่นิ่ง
ในตลาดโลกมันก็ขึ้นอีกใช่ไหม
ทั้งทั้งราคาน้ำมันดิบและราคาน้ำมันสุกเนี่ยมันไม่นิ่ง
ค่ะ
นะก่อนหน้านี้มันต่ำกว่าร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐตอนนี้มันสวิงกลับ
สวิงกลับค่ะ
ราคาล่าสุดที่ตลาดสิงคโปร์เนี่ยน้ำมันที่ซื้อขายน้ำมันดิบเวสเท็กซัสที่เป็นราคา quote กัน
ค่ะ
ราคาน้ำมันดิบเบรนท์แล้วก็ราคาน้ำมันดิบดูไบเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือจะเอาดูไบอย่างเดียวแล้วกันนะคะอาจารย์คะประมาณ
เออดูไบอย่างเดียว
ร้อยสองเหรียญด้วยกัน
ไม่ต้องประมาณเอาของจริงเลย
ร้อยสอง เหรียญค่ะ สี่สิบสอง เซนต์เพิ่มขึ้นมาประมาณ
เนี่ย
สี่ เหรียญ ยี่สิบสาม เซนต์ด้วยกัน
อันนี้คือราคาน้ำมันดิบเมื่อวานวันนี้เดี๋ยวเราดูอีกทีว่าตลาดสิงคโปร์เขาปิดแล้วราคามันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ในเวลาเดียวกันเนี่ยราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวันศุกร์ทั้งดีเซลและเบนซิน
ค่ะ
ดีเซลเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
ดีเซลหมุนเร็วเนี่ยนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญ เก้าสิบแปด เซนต์หรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณเหรียญ เก้าสิบหก เซนต์ค่ะ ถ้าเป็นเบนซินออกเทน เก้าสิบห้า อันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ สี่สิบเจ็ด เซนต์หรือว่าเพิ่มขึ้นมา หก เหรียญ แปด เซนต์ด้วยกันค่ะ
มีข้อดีอยู่นิดเดียวว่าส่วนต่างระหว่างราคาน้ำมันดิบ
ค่ะ
กับราคาน้ำมันเบนซินเนี่ยส่วนต่างตอนนี้ลดลงมาเยอะเหลือประมาณสักสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลเมื่อก่อนเนี่ยสามสิบกว่าเหรียญแต่ว่าของดีเซลเนี่ยยังลดลงมาไม่เยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนดีเซลเนี่ยประมาณสักสี่สิบห้าเหรียญถึงห้าสิบเหรียญเทียบกับราคาน้ำมันดิบ
ที่มันดิฟกัน
อ่าตอนนี้มันดิฟกันอยู่ประมาณสักสามสิบเหรียญ
ค่ะ
นะก็เป็นเรื่องของการปรับตัวทางด้านโรงกลั่นทางด้านความต้องการใช้น้ำมันสำเร็จรูปแล้วก็สต็อกของน้ำมันสำเร็จรูปที่เขาจะบริหารจัดการของแต่ละประเทศทำให้มีการซื้อขายมีมาซื้อเพิ่มมีมาขายออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่นิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มีการปรับลดราคาน้ำมันสำเร็จรูปมาก่อนหน้านี้สำหรับรายการที่เป็นเบนซินเนี่ยถ้าดูจากราคาใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ราคาหน้าปั๊มตอนนี้นะ
อันนี้คือวันนี้เมื่อวานเนี่ยมันประกาศลดวันนี้มาเท่าไหร่
<laughs> ใช่ค่ะ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ เพราะว่ามีการลดประมาณ ห้าสิบ สตางค์ด้วยกันค่ะอาจารย์
อ่าคือลดเมื่อเช้าอ่ะ
ใช่
คราวนี้ก็ต้องดูต่อนะว่า ถ้าเป็นราคาอย่างที่มันปรับขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็จะมีการปรับราคาขึ้นก็อย่าตกใจ
โอ้ยเพิ่งจะลงไปจะขึ้นอีกแล้วอาจารย์คะ
อืม ก็อย่างนี้แหละก็อย่างนี้แหละก็ถึงบอกว่าอันนี้มันไม่นิ่งนี่เฉพาะว่าเฉพาะเรื่อง
ค่ะ
ราคาเชื้อเพลิง แล้วก็ราคาพลังงานพูดจริงราคาเชื้อเพลิงนี่ยังไม่ได้พูดอีกเรื่องคือเรื่องของราคาก๊าซธรรมชาติเหลว
ค่ะ
ซึ่งมันขึ้นมาเยอะมากแล้วมันเป็นต้นทุนของเรื่องไฟฟ้าที่
อืม
ผู้ว่าการการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยก็ออกมาพูดว่าตอนนี้ถ้าไม่ปรับ เอฟ ที ให้เนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยทดลองเงินจ่ายออกไปก่อนก็ประมาณสักแปดแสน
ประมาณ
แปดหมื่นล้านบาท
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะต้องดูต่อไปว่ามันจะส่งผ่านมาถึงผู้บริโภคยังไง
ค่ะ
กรณีของ ไฟฟ้าเนี่ยไม่มีพูนะไม่มีกองทุนชดเชยราคานะแต่ใช้กลไกปรับราคาผ่านการปรับค่า เอฟ ที เป็นรอบๆรอบละสี่เดือน
ค่ะ
นะอันนี้ก็ก็เป็นบริหารเป็นการบริหารจัดการอีกแบบหนึ่ง
อืม